สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้ครับ อยู่กับผมกันนภัทรนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เวลา แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เรื่องแรกนะครับจะพาไปรู้จักกับสิ่วท้อและส้มมงคลครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่นิยมมอบให้กับญาติผู้ใหญ่ และนำมาไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ครับจะพาไปทานสิ่วท้อและส้มมงคลที่นิ่มมากและมีไส้ด้วย สิ่วท้อและส้มมงคลลูกใหญ่ที่ดูน่าทานไม่ใช่ผลไม้นะครับ แต่เป็นซาลาเปาที่ดูเหมือนผลไม้จริงมาก ของร้านท้องมังกรคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ถนนเจิมปัญญา เขตเทศบาลนครตรัง ที่ทำขายในเทศกาลตรุษจีน ขายดีมากเป็นพันๆลูกครับ เรามาคุยกับพี่นัทคุณนัทกมลท่าห้องวัย สามสิบห้า ปี เจ้าของร้านท้องมังกรคาเฟ่ที่เปิดมา สี่ ปีกันครับ สวัสดีครับพี่นัทครับ ถามนะครับว่าได้ไอเดียในการทำซาลาเปาสิ่วท้อแล้วก็ส้มมงคลมาจากไหนครับ
เกิดจากลูกค้าเข้ามาถามว่าแบบมีซาลาเปาสิวท้อไหมเพราะว่าจะเอาซาลาเปาไปให้คนแก่วันเกิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเออทำไมเราไม่ทำนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเริ่มทำตามแบบ made to order ไปก่อนแล้วก็เลยคิดว่าเออช่วงหน้าเทศกาลช่วงตรุษจีนเนี่ยค่ะก็สิวท้อกับซาลาเปาส้มก็น่าจะขายดีเนาะอะไรเงี้ยเราก็เลยเออลองเริ่มทำดูสรุปว่าเออขายดีจริง ก็คือส้มก็มีความหมายมงคลเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภอยู่แล้วเราก็เลยว่าเออลองลองแบบถ้าบางคนแบบเบื่อกันที่จะซื้อผลไม้แล้วเราก็เลยเออลองเปลี่ยนเป็นซาลาเปาดูไหมก็ทานได้เลยก็แปลกดีเราก็เลยเออลองทำดูค่ะก็ปรับสูตรมาเรื่อยๆช่วงตรุษจีนนะคะเออเหมือนเหมือนที่ตรังเนี่ยซาลาเปาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบรูปแบบเดิมๆคนที่สั่งก็จะแบบเออไส้หมูสับเป็นลูกกลมๆจีบอะค่ะทางร้านก็เลยว่าเออจริงๆที่กรุงเทพก็มีสิวท้อขายช่วงเทศกาลตรุษจีนเราก็เออลองหน้าแบบมาประยุกต์ใช้ดูมาทำที่นี่ดูอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าผลตอบรับก็ดีขึ้นก็เป็นที่นิยมมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ซาลาเปาสิ่วท้อมีไส้อะไรบ้างครับ
ก็ทำเป็นไส้สองไส้ก็คือมีไส้ถั่วเหลืองงาขาวค่ะแล้วก็อีกไส้นึงก็เป็นเผือกแปะก๊วยแล้วก็พ่นสีต่างกันแล้วก็ใช้ airbrush ทำอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วซาลาเปาลูกส้มมีไส้อะไรบ้างครับพี่
ซาลาเปาลูกส้มเนี่ยสีส้มเราก็ใช้แบบสีธรรมชาติเลยส่วนไส้ข้างในเนี่ยเราก็เอาเปลือกส้มแมนดารินนะคะมาผสมลงไปในไส้มันก็เป็นกลิ่นส้มขึ้นมาก็แตกต่างแล้วก็ปั้นให้เป็นลูกส้มให้เหมือนที่สุดอาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะแต่ละลูก
การทำซาลาเปาสิ่วท้อและส้มเนี่ยยากกว่าการทำซาลาเปาปกติไหมครับ
ตัวสิวท้อไม่ยากเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าตัวส้มเนี่ยเราเราก็ปราณีตนิดนึงเพราะว่าจะต้องทำคั่วส้มด้วยจะต้องทำผิวส้มให้มันเหมือนด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องรีบปั้นด้วยไงค่ะเพราะว่าตัวซาลาเปาค่ะก็จะขึ้นตามอุณหภูมินะคะเราก็เลยต้องรีบปั้นต่อลูกก็อาจจะใช้เวลาประมาณสองนาทีต่อลูกอะค่ะเราก็พยายามทำให้เร็วที่สุด
ราคาลูกละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวสิวท้อค่ะลูกละยี่สิบห้าบาทส่วนซาลาเปาส้มค่ะลูกละสามสิบบาทค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากสั่งซาลาเปาสิ่วท้อและก็ส้มมงคลนะครับของร้านท้องมังกรคาเฟ่ก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ตรุษจีนนี้พี่ไม่มีอั่งเปา มีแต่แก้มซาลาเปา น้องเอาไหมจ๊ะ เอาไปหอมได้นะ